สนับสนุนโดยมูลนิธิศักดิ์พรทรัพย์ เสนอ โครงการเสริมการเรียนรู้ทางการศึกษาขั้นพื้นฐาน ข้อสอบปลายภาคเทอมปลาย ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง
ข้อ สิบเก้า สนามหญ้ารูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส ถ้าเพิ่มความยาวของแต่ละด้านออกไปอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของความยาวเดิม จะทำให้ความยาวรอบสนามหญ้าเท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบ เมตร จงหาว่าแต่ละด้านเดิมมีความยาวกี่เมตรคะเราก็ให้ x แทนความยาวเดิมของรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ เพิ่มความยาว ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็คือ ยี่สิบ ส่วน หนึ่งร้อย ของความยาวเดิมก็คือ ยี่สิบ ส่วน หนึ่งร้อย คูณ x จะได้เท่ากับเศษหนึ่งส่วนห้า x นะคะ ถามว่าความยาวของสนาม หลังเพิ่มความยาวจะได้เท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบ เมตร ตามที่โจทย์กำหนดนะคะ นั่นคือเราก็จะได้ว่า สี่ คูณด้วยเศษหนึ่งส่วนห้า x บวก x เท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะคะ ก็จะได้ สี่ส่วนห้า x บวก สี่ x เท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะคะ หาคอรนอห้า ก็คือ สี่ x บวกด้วย ยี่สิบ x เท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบ เพราะนั้น ยี่สิบสี่ x จะได้เท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบ คูณห้า เพราะฉะนั้น x เดียวก็คือความยาวเดิมของรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส เท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบ คูณห้า หารด้วย ยี่สิบสี่ เท่ากับ ยี่สิบห้า เมตร นะคะ เพราะฉะนั้นความยาวเดิมของรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสตรงกับข้อ สอง ยี่สิบห้า เมตร